สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง FollowB Channel นะคะ อันนี้แบบใส่ไมค์แล้วเพราะฉะนั้นแม่จะพูดเบาๆนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่องของ FollowB นั่นเองค่ะทุกคน ช่องนี้นะคะก็เป็นช่องของแบมบี้นะคะ <laughs> ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วแหละ ต้นปีแบบนี้นะคะ เราก็จะแบบมีอะไรที่แบบในยุคนี้เขาเรียกนะ ยุคนี้นะคะ เป็นยุคที่แบบหาเงินของวัยรุ่นอะไรแบบนี้ไหนจะขายของออนไลน์ รับงานพาร์ทไทม์อะไรแบบนี้ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยวัยรุ่นนะ วัยรุ่นนะคะก็ค่อนข้างที่จะมีเขาเรียกเลยนะมีแบบ มีวิธีการหาเงินของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะคลิปนี้เนี่ยแบมก็จะมาแชร์วิธีการหาเงินของแบมค่ะ แล้วก็วิธีการเก็บด้วยค่ะทำยังไงนะคะ ให้หาเงินมาแล้วเนี่ยเก็บได้นะคะ แบบ มันต้องเก็บได้บ้างแหละอะไรแบบนี้นะคะโอเคสำหรับใครที่อยากจะรู้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ แล้วก็ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมคลิปกันเลยค่ะแบมพยายามมองกล้องนี้อยู่นะคะทุกคน อย่างแรกนะคะแบมจะขอแบ่งเป็นทั้งหมด3หัวข้อด้วยกันเนาะเพื่อความจำง่ายนะคะ ซึ่ง3หัวข้อนี้เนี่ยแบมจะต้องบอกก่อนนะว่ามันจะต้องเป็นหัวข้อที่แบบ เราอะทำจริงๆและอย่าไปเก่งตัวเองนะคะ ทุกคนว่าแบบ
เฮ้ยฉันจะต้องทำเฮ้ยฉันจะต้องทำแบบนี้เฮ้ยฉันจะต้องทำแบบนั้น อันนี้ step ที่1อันนี้ step ที่2อันนี้ step ที่3ก็คือที่
จะบอกก็คืออย่าเพิ่งเกรงหรือว่าอย่าเพิ่งตื่นเต้นกับการที่ตัวเองจะทำในต่อไปนะคะ ถ้าตัวเองตื่นเต้นหรือว่าเกรงเกินไปเนี่ยหรือประมาทมันจะทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่ได้อะฉันอยู่ในสถานะที่ทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าวิธีที่แบมนำมาเนี่ยมันเป็นวิธีของแบมซึ่งทุกคนก็อาจจะรู้กันว่าแบมเป็นคนขี้งก ใช่
หรือว่าแบมไม่ได้ใช้เงินแบบเยอะแยะมากมายฟุ่มเฟือยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นวิธีของแบมที่ค่อนข้างที่จะยากสำหรับคนที่ใช้เงินเก่งมากๆนะคะ
วิธีที่1นะคะก็คือขยันหานะคะ ก่อนที่เราจะมีเนี่ยก็คือเราจะต้องหาก่อนใช่ไหมทุกคนเราต้องหาแบบ สมมติว่าเราอยากทำงานพาร์ทไทม์นะคะ เราก็จะต้องหางานพาร์ทไทม์นะคะ แบบไหนที่เราสามารถทำได้นะคะ อย่างเช่นคนที่อายุ 18 ปีขึ้นไปแล้วเนี่ยก็สามารถสมัครงานเซเว่นได้ไหมคือแบมไปดูคลิปหนึ่งของพี่คนนึงนะคะ ซึ่งคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จด้านการเงินนะคะ เขาบอกว่าเราเนี่ยอย่ามีช่องทางหาเงินทางเดียวค่ะทุกคนก็คือเราจะต้องมีประมาณ 2-3 ช่องทางในการหาเงินนะคะ ก็คือ 1 อาชีพหลัก 2 อาชีพเสริม แล้วก็ 3 สิ่งที่ตัวเองชอบนะคะ อาชีพหลักเนี่ยก็คืออาชีพที่เราจำเป็นจะต้องทำนะคะ ว่าเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้เงินส่วนนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะใช้เงินส่วนนี้ในการใช้จ่ายก็คือใช้เงินจากอาชีพหลักในการใช้จ่าย 2 อาชีพเสริมมันอาจจะเป็นแบบการขายของออนไลน์นิดๆหน่อยๆขายให้เพื่อนขายให้อะไรกำไรนิดๆหน่อยๆตัวนี้เราจะเก็บก็ได้หรืออะไรก็ได้นะคะ ส่วนตัวที่3เนี่ยคือสิ่งที่เราชอบ เราอาจจะทำ YouTube ก็ได้ได้ไม่ได้ไม่สำคัญนะคะ เก็บไว้ในอนาคต หรือว่าจะถักโครเชต์ก็ได้ เขาเรียกถักโครเชต์ใช่ไหมถักไหมพรมก็ได้นะคะถ้าสมมติว่าคนที่ชอบหรือว่าร้อยกำไลโพสต์ขายหรืออะไรแบบนี้นะคะให้มันเป็นสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วรู้สึกว่าแบบฉันอยากใช้เวลาว่างของฉันอยู่กับมันนะคะอย่างเช่นแบมเนี่ยก็คืออาชีพหลักเนี่ยก็คือเป็นงานหลักนะคะแบมจะต้องทำกับยายเนาะส่วนที่2เนี่ยก็คือสิ่งที่แบมอยากทำเว้ยแล้วก็คือการขายของออนไลน์ก็คือเห็นคนอื่นขายก็ขายไปเลยส่วนที่3นะคะอาชีพรองหรือว่างานเขาเรียกงานอดิเรกที่แบบรู้สึกว่าอยู่กับมันแล้วมีความสุขนะคะก็คือการทำ YouTube นั่นเองค่ะมันก็ทำให้แบมรู้สึกว่าเวลาที่แบมเหงาเหงาเวลาที่แบมไม่รู้จะทำอะไรแบมก็สามารถลุกขึ้นมาตัดคลิปลุกขึ้นมาอัดคลิปลุกขึ้นมาเขียนคอนเทนต์ลุกขึ้นมาตัดคลิปอะไรแบบนี้นะคะมันก็ทำให้เราเนี่ย มีหลายๆช่องทางนะคะอย่างเช่นว่าเงินทางนี้เรานะคะหาไม่ได้แล้วสมมุติว่าอย่างช่วงโควิดอย่างเงี้ยทุกคนก็คือแบบทุกหลายๆคนนะคะก็คืองานหลักนะคะตกงาน พอเราตกงานปุ๊บเนี่ยมันก็ยังมีอาชีพรองก็คือการขายของออนไลน์ซึ่งเราอะขายของออนไลน์เราก็จะมีเขาเรียกอะไรมีฐานลูกค้าอยู่แล้วนะคะถ้าเรามาใส่ใจกับมันเต็มที่มันก็จะทำให้การขายของออนไลน์ของเราเนี่ยดังมากขึ้นหรือว่าดีขึ้นนะคะนี่ก็คือวิธีขยันหาของแบมค่ะแล้วส่วนที่2นะคะก็คืออย่าหมิ่นเงินน้อยค่ะอันนี้แบมบอกตัวเองตลอดว่าอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่างเช่นการขายของออนไลน์บางสิ่งบางอย่างก็คือแบมได้กำไรอะต่ำที่สุดที่แบมเคยได้กำไร6 บาท แบมไม่รู้แบมขายไปได้ยังไงนะคะแต่แบมบอกตัวเองว่าไม่เป็นไรอะมันก็คือแบบเราก็รู้สึกว่ามีความสุขกับมันอย่างน้อยก็ทำให้เขาเรียกนะเพื่อนมนุษย์ประทับใจในการขายของของเราอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าได้รู้จักคนมากขึ้นนะคะมันก็ทำให้เรารู้สึกแบบก็ได้ขายแล้วอะก็อยากขายก็ได้ขายแล้วอะไรแบบนี้เพราะว่ามันไม่ได้เป็นแบบหลักๆอะไรแบบนี้นะคะมันก็ทำให้เรารู้สึกแบบมีความสุขนะคะพยายามฝึกให้ตัวเองอยู่กับเงินน้อยๆหรือจับเงินน้อยๆค่ะมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยพอเราหาเงินได้เงินมากๆมันทำให้เรารู้สึกแบบเฮ้ยเราภูมิใจว่ะที่แบบเรากล้าที่จะหาเงินกล้าที่จะแบบมีอะไรอย่างนี้นะคะมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าแบบ
ไม่เสียศักดิ์ศรีอะทุกคนเพราะว่าบางคนนะที่แบบเฮ้ยอันเนี้ยได้เงินน้อยจังเลยไม่ทำหรอกเอ้ยอันเนี้ยได้กำไรแบบ10 บาท20 บาทขายไปทำไมว่าเสียเวลาอะไรอย่างเงี้ย
มันก็จะทำให้แบบเฮ้ยถ้าเราหมิ่นเงินน้อยถ้าเงินปริมาณแค่นั้นนะคุณยังรู้สึกว่ามันไม่มีค่าแล้วอะมันก็จะทำให้ตัวเองอะแบบไม่นับถือในตัวเองทุกคนแล้วเงินอะมันก็จะเก็บได้ยากนะคะเพราะว่าที่เขาบอกก็คือแบบเก็บเล็กผสมน้อยเขาเรียกนะมีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาทนะคะโอ้ยฉลาด แล้วก็เราพยายาม enjoy กับสิ่งที่เราทำนะคะการทำงานนะคะก็คือให้เรามองสิ่งที่เราทำเนี่ยว่ามันเป็นสิ่งที่เราทำแล้วมีความสุขเว้ยถ้าทุกคนคิดว่าแบบ
เงินอะ10 บาทว่ะกูมานั่งแพ็คแบบตั้งนงตั้งนานเสียเวลาว่ะอย่างเงี้ยทุกคนจะรู้สึกแบบเฮ้ยมันน้อยอะอย่างเงี้ยแต่ให้เราเปลี่ยน mindset ของเราก็คือว่าเฮ้ยเงิน10 บาทอะเราทำแบบเนี้ย ก็คือเอ้ยเราก็ได้เรียนรู้วิธีการทำต่างๆนะ เราได้มีอาชีพเสริม เราได้รู้ว่าเฮ้ยความสามารถเราไม่ได้อยู่แค่นี้นะ มันก็ทำให้เราอะมีแรงบันดาลใจในการทำอะไรต่อไปไว้ทุกคนแค่แบบของเล็กๆน้อยๆเรายังอดทนทำมันได้อะถ้าแบบของใหญ่เราก็สามารถทำมันได้เช่นเดียวกันค่ะ แบบเหมือนกับที่เราพูดว่าแบบ
เล็กน้อยก็ทำมาแล้วแค่ของแค่เนี้ยทำไมเราจะทำไม่ได้ถ้าเราเริ่มต้นจากสิ่งที่มันเล็กๆก่อนทุกคนแล้วพออนาคตถ้าเราได้ทำสิ่งใหญ่ๆเราจะสามารถอดทนอยู่กับมันได้ค่ะค่ะขายอีกรอบนึงนะคะนี่ค่ะ ชุดเกาะอกนะคะไม่รู้คุณแม่ยังทำอยู่หรือเปล่าใครอยากได้ก็ทักแชทมานะคะเดี๋ยวบอกให้แม่ถักให้ถ้าแม่ไม่ถักให้ก็ซื้อเอาค่ะ ต่อไปนะคะพูดแป๊บเดียวก็10 นาทีแล้วอะทุกคนต่อไปนะคะแบ่งสัดส่วนของการเก็บเงินนั่นเองอันนี้เนี่ยแบมรับรองเลยว่าเป็นวิธีที่ทุกคนรู้สึกว่าพี่หนูทำไม่ได้ทุกวันนี้แค่เงินที่หนูจะใช้ยังไม่มีแล้วค่ะ ไปทำแบบที่แบมบอกก่อนนะคะก็คือวิธีที่1วิธีที่2นั่นเองแล้วคุณถึงจะมาวิธีที่3หรือสำหรับบางคนถ้ารายได้หลักของคุณก็คือพ่อแม่นะคะคุณก็ต้องพยายามปลอบประโลมคุณพ่อคุณแม่เนาะ
แม่หนูอยากขายของแม่ลงทุนให้หนูไหมอะไรแบบนี้นะคะ ก็
พยายามพูดกับพ่อแม่ดีๆนะคะเผื่อเขาจะลงทุนให้ถ้ารายได้หลักของเราคือคุณพ่อคุณแม่อยู่ <laughs> รายได้หลัก จะแบ่งทั้งหมดเป็น3สัดส่วนด้วยกันนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มตั้งแต่แรกก่อนเลยเนาะซึ่งการแบ่งสัดส่วนของเงินนะคะแบมอยากจะบอกว่าถ้าคุณเคร่งกับมันเกินไปแบบเฮ้ย
อันนี้คำนวณเลยอันนี้ได้100 บาทนะ สมมติว่าเอ้ยอันนี้เราได้มา100 บาทนะ100 บาทปุ๊บแล้วเราจะต้องเก็บ 60% ก็คือเราจะต้องเก็บ60 บาทนะอีก20 บาทเอ้ยอีก30 บาทเอาไว้ใช้อีก10 บาทเก็บไว้สำรองเฮ้ยกูจะพอกินเหรอวะเรา
เราไม่จำเป็นจะต้องเคร่งกับมันมากค่ะทุกคนให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยก็ไม่เป็นไรอะถ้าไม่มีจริงๆเดี๋ยวเราเข้าไปจกมาก็ได้ค่ะเพิ่งเอาเงินเก็บออกมาใช้ถ้าสมมติว่าคุณแบบไม่จนตรอกจริงๆอะเข้าใจไหมไม่แบมจะมาเริ่มกันที่สัดส่วนแรกกันเลยนะคะก็คือเก็บ 60% ค่ะทุกคนสำหรับแบมนะคะบางทีอะเงินเก็บก็ น้อยกว่าเพราะว่าแบมจะไม่เคร่งเครียดนะคะแบมจะดูโดยรวมก่อนว่าแบมจำเป็นที่จะต้องเก็บมันไหมหรือแบมจำเป็นที่จะต้องใช้เงินส่วนนี้ไหมถ้าแบมจำเป็นที่จะต้องใช้เงินส่วนนี้นะคะว่าอนาคตแบบอุ้ย พรุ่งนี้จะหยุดงานว่ะพรุ่งนี้ไม่มีงานว่ะอย่างเงี้ยแบมก็จะเอาเงินที่ได้มาแล้วอ่ะทุกคนก็คือใช้แต่ใช้แบบประหยัดนะคะอะไรที่ไม่จำเป็นเราก็ตัดออกไปก่อนเก็บ 60% เนี่ยอย่างเช่นก็คือแบมหาได้วันนึงสมมุติหาได้100 60 บาทเนี่ยแบมก็จะเก็บนะคะ60 บาทเนี่ยจะเก็บไว้ก่อนเก็บเล็กผสมน้อยไป30 บาท30 บาทเนี่ยแบมก็จะเอาไว้ซื้อของกินกระจุกกระจิกอยากซื้อของอ๋อ30 บาทก็คือซื้อของที่อยากได้นะคะอย่างเช่นแบบเราอยากได้อันนั้นเราอยากได้อันนี้อะไรเงี้ยเก็บไว้นะคะว่าแบบเราอยากสมมุติว่าวันนี้ครีมขาดจำเป็นที่จะต้องซื้อครีมจริงๆเราก็เอาไอ้30 บาทเนี่ยไปซื้อครีมนะคะมันก็ทำให้เรารู้สึกแบบ อย่างน้อยอ่ะเราก็มีเงินเก็บแล้วนะถ้าสมมติว่าเงินเราไม่พอใช้เราค่อยไปเบิกจากเงินเก็บอ่ะมาเพื่อเอาไว้ใช้ยามฉุกเฉินเพราะว่าบางทีเนี่ยฉุกเฉินจริงๆที่แบบเอ้ยพรุ่งนี้ขายของไม่ได้เลยว่ะเฮ้ยเงินก็ไม่มีหาเงินไม่ได้เราก็สามารถเอาไอ้เงิน 10% ที่เราสะสมอะมาใช้ก่อนได้นะคะมันก็แบบเพราะว่าเราไม่ได้จำเป็นต้องใช้มันอยู่แล้วไงเราก็แบบเก็บสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรแบบนี้นะคะแบบนานๆนานๆที่เลยได้แบบ200 300แล้วก็สามารถดึงเงินนั้นอะออกมาใช้ก่อนสัก100 50 บาทพอเราหาได้เราก็ค่อยเอาไปเก็บไว้อีกนิดนึงนะคะแบ่งทีละ5 บาท 10 บาทก็ได้ทุกคนเพราะว่ายามคนไม่มีจริงๆอ่ะมันเป็นปริมาณที่เยอะมากๆก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับน้องๆที่แบบอยากจะลองทำงานออนไลน์หรือว่าขายของออนไลน์หรือว่าหาเงินด้วยตัวเองนะคะทุกวันนี้ก็คือโซเชียลมันเยอะมากๆทุกคนอย่าคิดนะคะว่าแบบตัวเองอ่ะไม่เก่งไม่เท่าเขาทำไม่ได้ไม่เท่าเขาอะไรทำได้ไม่เท่าเขาอย่าคิดแบบนั้นนะคะถ้าเราคิดแบบนั้นเนี่ยเหมือนมันจะตัดโอกาสตัวเองแบบไปแบบเพิ่มเลยทุกคนจากแบบเฮ้ยอีกนิดเดียวเรากำลังจะเริ่ม 1% แต่ถ้าเราคิดโอ๊ยทำไม่ได้หรอกคนขายแม่งตั้งเยอะตั้งแยะจะไปขายได้ไงวะมันจะตัดพึบทันทีแค่ 1% คุณยังไม่ได้เริ่มเลยแล้วคุณจะไปหวังอะไรให้มันเต็มร้อยเพราะฉะนั้นคุณต้องเริ่มนะคะค่อยๆไต่เต้าขึ้นไปเดี๋ยวมันก็แบบ perfect เองดีเองนะคะแล้วก็สิ่งที่แบมอยากจะบอกเนี่ยก็คือคุณจะต้องมีโบนัสให้กับตัวเองด้วยอย่างแบบอาทิตย์นึงโบนัสครั้งนึงก็ได้ซื้อของหรือว่ากินสิ่งที่ตัวเองอยากได้ก็ได้นะคะมันจะรู้สึกว่าเงินเก็บก็มีว่ะพอใจแล้วแหละในสิ่งนี้นะคะแบบสมมติว่าแบมพูดเบาพูดเร็วเกินไปมันก็ต้องขออภัยด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้แบมได้นะคะโดยการคอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากจะไปซื้อของไปอุดหนุนแบมนะคะก็สามารถไปได้ที่เพจนี่ค่ะแบมบี้ขายทุกอย่างนะคะขายทุกอย่างจริงๆแม่อะไรที่แบบเด็ดๆเนี่ยฉันหยิบมาขายหมดเลยค่ะนะคะแล้วก็ Facebook ของแบมนะคะแบมสุทธินี BAMSUTTHINEE นั่นเองค่ะแบมสุทธินีนะจ๊ะ นะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปจริงๆแล้วค่ะอย่าลืมไปพูดคุยกับแบมนะคะในที่ Facebook หรือว่าใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวจะตอบทุกคอมเมนต์เลยนะแล้วก็ใครอยากจะให้ทำคลิปอะไรนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะทุกๆคนสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย อย่าลืมร้านแบมบี้ช็อปด้วยนะคะทุกๆคนแบมบี้ขายทุกอย่างเลยนะคะทุกๆคนนี่ค่ะนี่คือไหมพรมนะคะ นี่คือเสื้อไหมพรมนะคะทุกคนซึ่งเป็นคุณแม่คุณมามีของฉันถักเองค่ะสวยมากต้องบอกว่างานละเอียดมากแม่ถักสวยมากนะคะทุกคนไม่อยากจะอวยแม่อยู่ข้างนอกเดี๋ยวแม่ตื่นเต้นอะไรอย่างงี้สวยมากนะคะใครอยากได้ราคาย่อมเยามากค่ะทุกคนเป็น FC ลดให้พิเศษค่ะแบมเป็นคนลดแหลกลดแหลกจัดเต็มอยู่แล้วค่ะทุกคน บ๊ายบายใครอยากจะให้ทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มากันได้นะจ๊ะ ลูกนี้แซ่บมากอะแม่อุ้ยฝอก็มาจ้ะให้ดูใกล้ๆให้ดูใกล้ๆฝอป้าฝอฝอแหละฝอ ฝอ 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 บ๊ายบาย ทุกคนก็อาจจะเห็นว่าลุคนี้แซ่บๆนะคะนี่ค่ะไหมพรมค่ะ ไหมพรมพี่คะหนูอยากได้จังเลยค่ะเข้าไปที่นี่ค่ะแบมบี้ขายทุกอย่างนะคะทุกคน ได้